ท่านผู้ชมครับ และแล้วสงครามในแผ่นดินเมียนมาก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งตามความคาดหมาย
But the government is now under military rule, with a state of emergency in place and some leaders under house
หลัง จากการยึดอำนาจเมื่อ 1 กุมภาพัน ธ์ 2564 ก็เกิดการประท้วงขึ้นในทุกเมืองใหญ่ แม้กระทั่งในหมู่บ้าน ในทุกชุมชน รูปแบบการประท้วงของ
The protest began at 8 p.m.
พี่น้องชาวเมีย นมา
and lasted for up to 30 minutes.
มีตั้งแต่การเคาะหม้อตีกระทะทุบโลหะส่งเสียงดังไปทั่วโลก
Similar protests occurred in other cities in Myanmar. The military seized control of Myanmar's only
ส่วนในเมืองก็เกิด
ဒီကနေ့ ဖွဲ့စည်း လိုက်တဲ့ အစိုးရအဖွဲ့ကို နိုင်ငံတကာ က အသိအမှတ်ပြု အောင်ရော
รัฐบาลคู่ขนานขึ้นหรือที่เรียกว่า CRPH
ပြည်တွင်းမှာရှိတဲ့ တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေနဲ့ပါ ဆက်လက် ချိတ်ဆက် သွားဖို့
ที่สำคัญที่สุดก็คือเกิดการรวมตัวของบรรดาชนกลุ่มน้อยติดอาวุธราว10กลุ่ม ซึ่งที่เคยแยกๆกันอยู่ตอนนี้ก็หันมาผนึกกำลังกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมา ทหารตำรวจได้ ใช้อาวุธเข้าปราบปรามผู้
In the streets of Yangon, peaceful protesters remain determined, even in the face of force.
ประท้วง เสีย ชีวิตทุกวัน ทุกสถานที่ ซึ่งมีภาพข่าวหลุดออก มา
Many of them wore hard hats and tried to protect themselves with makeshift.
ไม่น้อย รวมทั้งมีการนำ กำลังเข้าจับกุม
While ASEAN member states try to decide what they can do to resolve this crisis,
ผู้ ที่มีชื่อเสียงดารา กลุ่มแพทย์กลุ่ม พยาบาล
a battle with higher stakes is playing out on the streets.
และเจ้าหน้าที่ทาง ด้านสาธารณสุขของรัฐ
Jessica Washington for Al Jazeera, Jakarta.
รวมทั้งประชาชนนักศึกษา เจ้าหน้าที่ของรัฐในหลายองค์กรได้ร่วมขบวนการอารยะขัดขืน ในขณะนี้ก็ต้องถือว่าในประเทศเองเรื่องของระบบการเงินการคลัง เรื่องการค้าขายการศึกษาก็กำลังทรุดตัวลง และทำท่าจะกลายเป็นรัฐล้มเหลวครับ ความหวังของผู้คนในสังคมโลกที่เราได้ร่ำเรียนกันมาหรือว่าที่ในหลักการเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ก็หันไปมองที่สหประชาชาติ ซึ่ง
In that regard,
ก็มีความคาดหวังจากทุกฝ่าย
we, the committee representing Pyidaungsu Hluttaw,
ว่าสหประชาชาติซึ่งเป็น องค์กรที่
CRPH, duly urged the United Nations, the United Nations Security Council,
ใหญ่ ที่สุด น่าจะมีท่าทีหรือมีการปฏิบัติที่ชัดเจน
and international community that aspire to build peaceful and civilized global society
เพื่อที่ จะรักษา ชีวิตของประชาชน ชาวเมีย นมาซึ่ง
to use any means necessary
นับว่าในขณะนี้ช่วงปลายเดือนเมษายนก็ตัวเลข
to take action against the Myanmar military to provide safety and security
ก็ประมาณสัก 800 ชีวิตละ
for the people of Myanmar.
Our media crew from New York.
สหประชาชาติ
So you have the floor.
แต่งตั้งทูตพิเศษเป็นสุภาพสตรีชื่อนางเบอร์กินเนอร์ ซึ่งก็เข้ามาตั้งหลักที่กรุงเทพเมื่อราวๆสัก กลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา เพื่อที่จะเดินทางต่อเข้าไปเพื่อพบปะพูดคุยกับผู้นำของเมียนมา แต่แล้ว ข่าวที่เกิดขึ้น เธอก็ต้องยอมรับว่ารัฐบาลทหารของเมียนมาไม่อนุญาต ให้นางเบอร์เกเนอร์และคณะเข้าไปเหยียบในแผ่นดินเมียนมา ความหวังทั้งปวงจึงพุ่ง ไป ยังการ
Myanmar's senior general Min Aung Hlaing
ประชุมผู้นำอาเซียนซึ่งเกิดขึ้นในวัน
arriving in Jakarta ahead of Saturday's summit.
ที่ 24 เมษายน 64 ที่จาการ์ตาอินโดนีเซีย
His invitation has caused uproar in Myanmar,
เรื่องที่
granting legitimacy to the coup, say protesters.
ผู้คนให้ความสนใจที่สุดก็คือ ในการพูด
That anger was reflected by demonstrators outside the ASEAN Secretariat compound.
คุยกันครั้งนี้พลเอกอาวุโสมินอองไล
The ferocity of the military crackdown and the rising death toll has drawn condemnation
ได้เดินทางไป ด้วย เพื่อนสมาชิก อีก9 ประเทศทั้งหลายซึ่งมีทั้ง ผู้นำประเทศรวมทั้งผู้
around the world.
แทนของผู้นำ
But as the Southeast Asian leaders gathered,
ประเทศ ต่างก็แสดงความ
it was clearly going to be a testing day.
ปรารถนาดี ชนิดที่เรียกว่า
Splits have emerged in the group.
ต้องขอเข้าไปยุ่งเกี่ยว
Malaysia, Indonesia and Singapore have been openly critical.
ขอเข้าไปพูดถึง เรื่อง ราวในประเทศของเมียนมาบ้าง
Others, most significantly Thailand, have been relatively quiet since the coup.
ซึ่งเ รื่องเช่นนี้แทบไม่เคยเกิดขึ้นมา ก่อน
But as they went into closed session,
แต่ก็ ต้องยอมรับว่า เป็นการพูดคุย
it was clearly not going to be an easy ride for Myanmar's senior general.
เป็นการยุ่ง เกี่ยวแบบสร้างสรรค์
Di dalam pertemuan
มีแถลงการออก มา 5 ข้อ
In that meeting, I said several things.
ซึ่งทั้ง 5 ข้อนี้
One, the development of the situation in Myanmar is unacceptable and should not continue.
ก็เท่าที่ฟังดูก็ถือได้ ว่าครอบคลุมประเด็นต่างๆที่เราต้องการจะเห็น
Violence must be stopped. Democracy, stability and peace in Myanmar must be returned immediately.
ผมขอเล่าให้ฟัง ง่ายๆนะครับว่า
What has emerged from the summit is a 5-point plan,
หลังจาก ที่มีการ ประชุม
calling for an end to the violence
วาระพิเศษ ของผู้นำอาเซียนแล้วเนี่ย
and the release of all political prisoners.
ผลลัพธ์ที่ออกมา
Penghentian.
ม
He must restrain himself and his forces so that tension can be relieved.
ี ฉันทามติ 5 ข้อ ฉันทา มติที่ว่านี่ก็คือทุก
A request for a second commitment and inclusive dialogue process must begin immediately.
ฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน หมด หมายความว่าพลเอกมินออง ไหลซึ่งอยู่
Political prisoners must be released,
ในที่ประชุมตรงนั้นก็ยอมรับใน
and an ASEAN special envoy
5 ข้อตรง นี้
needs to be formed,
ผมขอใช้
namely the Secretary General of ASEAN and the Chair of ASEAN, to encourage dialogue
ภาษาง่ายๆแล้วกันนะ ครับว่า ข้อที่ 1ก็ คือต้องยุติความ
with
Malaysia's Prime Minister Muhyiddin Yassin spoke to reporters shortly after.
รุนแรง ข้อที่ 2จะต้องเปิดการเจรจา
Dalam kenyataan dia, dia menyatakan bahawa dia kata
สำหรับ ทุกฝ่ายอย่างสร้างสรรค์ ข้อที่ 3จะมีทูตพิเศษจาก
In his statement, he said he will find a way to solve the problem.
อาเซียนไปเยือน
We try not to accuse his side too much
ข้อที่ 4 ก็คือจะมีตัวแทน ของอาเซียน
because we don't care who's causing it.
เข้าไปร่วมในการจัดการ
Tak kisah siapa yang melakukan
พูดคุยเจรจา
perkara itu, mesti dia menghentikan dengan serta.
แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่
We just stressed that the violence must stop.
5 ก็คือ
But he agreed that violence must stop.
เมียนมาจะต้องยอมรับความช่วยเหลือ
Dia memang violence must stop.
ทางด้าน
So bagi dia yang buat hal ni
มนุษย ธรรมหรือ humanitarian assistance
For him, it's the other side that's causing the problem.
นะครับนี่ คือฉันทามติ
If that's the case,
5 ข้อ
I hope that he will find a way to stop it
แล้ว ก็ม
even before ASEAN representatives go to Myanmar.
ีแถลงการอีก 10 ข้อ ซึ่งก็เป็นวิธีการทำงานของ
walaupun sebelum
พวก งานต่างประเทศเขานะครับ
ASEAN ke Myanmar.
สิ่งที่ผมเอง
All parties, facilitated by a special ASEAN envoy,
ก็ได้อ่านข่าวจากทุกสำนัก
but there was no mention of release of political prisoners in the statement.
จ้องมอง หาว่าที่ประชุมที่เขานั่งพูดคุยกันเนี่ย รวมทั้ง
Myanmar is part of the 10-nation ASEAN, which has a policy of consensus decision-making and non-interference in the affairs of its members.
เมื่อประชุมเสร็จแล้ว เนี่ย อยาก จะรู้ว่า ท่านพลเอก อาวุโสมินออง ไหล ได้พูดอะไรออกมาบ้าง
The ASEAN gathering was the first coordinated
ซึ่งก็อ่าน ตรงนู้นตรงนี้
National effort to ease the crisis in Myanmar.
แล้ว ก็ไม่พบ
They had agreed on a plan with Myanmar's junta chief on Saturday to end the crisis there, but added that he did not explicitly respond to demands to halt the killing of civilian protesters.
ว่า ท่านพูด อะไรยังไง ข่าวท่อนนี้ หาไม่เจอ ตรงนี้สำคัญนะครับ เกิดเสียง วิพากษ์วิจารณ์ ว่า แถลงการหรือฉันทา มติที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยไม่มี
Myanmar's senior general attended the leaders' meeting of the Association of Southeast Asian Nations, or
กรอบเวลาใน การทำงานกันเลย รวมทั้ง การจัดตั้ง
Reign of
ASEAN.
ทูตพิเศษ
Myanmar's military before,
เรื่องในราย
in the 90s and early 2000s,
ละเอียดตรงนี้ ใครจะเป็นเจ้าภาพ
avail. On the streets of Mandalay,
ผมคิดว่าสิ่ง ที่เราทั้งหลายติดตาม
protesters were back out once again,
และต้องการเห็นมาก ที่สุด ก็คือข้อที่ 1นะ
as they were in many of Myanmar's cities,
ครับคือการยุติใช้ ความรุนแรง
first in convoys of motorbikes
ซึ่งหมายถึงว่า
and then on foot.
จะไม่มีการใช้ กำลัง ทหารตำรวจเข้าคุกคามทำร้าย
They will also be hard to protect,
จับกุม คุมขังประชาชน
shed so much blood. And will they accept returning to a system
นี่เป็นข้อ 1ข้อแรก ส่วนอีก4 ข้อที่เหลือก็ค่อยๆว่ากัน
democracy seen
ไป
by the military? Tony Cheng.
หลังการประชุมไปแล้วผ่านมา1วัน
These protesters aren't giving up as pro-democracy demonstrations in Myanmar enter their second week.
ทุกฝาก ฝ่ายก็จ้องดูติดตามสถานการณ์ ในประเทศเมียนมา ก็พบว่า
Defying a ban on public gatherings of more than 5 people, they chant
หลังจาก นั้น ก็ยังมีการใช้กำลังเข้าปราบปราม
dictatorship.
มีการจับกุม
Protest on Friday resulted in bloodshed.
ประชาชน หรือ ผู้ที่
Police fired rubber bullets into the crowd.
ถูกสงสัยต่าง ๆ อย่างต่อเนื่อง
Thousands of people have turned out to demand that the country's new self-regime works on a cybersecurity bill that could see internet blackouts become the norm.
ถ้าจะ กล่าวกันด้วยภาษา พูดคุยกัน ภาษาชาวบ้านก็อยากจะ
Peace in Myanmar must be returned immediately.
บอกว่าไอ้สิ่งที่พูดคุยหรือฉันทามติ 5 ข้อนั้น
What has emerged from the summit is a 5-point
หลายๆฝ่ายก็ มองว่ามันคือลมปาก
calling for an end to the violence and the release of all political prisoners.
ที่ลอยมา แล้วก็ลอยไป
Penghentian.
แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ สิ่งที่อุบัติขึ้นมาใหม่ในแผ่นดินเมียนมาที่หลายๆฝ่ายคาดการเอาไว้รวมทั้ง ที่ผมเองก็ได้มองสถานการณ์ตรงนี้ก็คือการอุบัติขึ้น ของกองกำลังของชนกลุ่มน้อยติดอาวุธในหลายพื้นที่ ที่เริ่ม
အဲ့လိုမရှိတဲ့အခါကျတော့တပ်က သွားချင်လို့ ဘယ်လိုလုပ်ထိန်းတော့မလဲအဲ့ ထိုင်းသေး
ทำการรบ ลักษณะของการนำกำลังเข้าโจมตีฐานทหารตำรวจ
ကျွန်တော်ပြော ချင်တာကတော့ ဒီကိစ္စ ကိုဘယ်လို ဖျက်ဆီး ဘယ်သူကဖျက်ဆီးလဲ ဒါစစ်တပ်က
ตามเมืองต่างๆกองทัพเมียนมา
လုံးဝနားမထောင်တဲ့ခါတွေတောက်ပြီး တော့ တက်လာပြီးတော့ ရွာသားတွေကိုအဲ့
ก็ทราบดีนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายทศวรรษนับ 10 ปีมาแล้ว
လက်နက်ကြီးနဲ့ ပစ်တာ အဲ့မှာ ကြောက်ကြီးကတော့ ထောင်ကျော် ပြီအဲ့ ဘက်မှာတော့ ဖပုံ ကွင်းမှာ ဒီအာနာမသိ ခင်ကလေးက
กองทัพพม่าก็สูญเสียไม่น้อย
ဟိုနား တော်က အေးဆေး ရှိနေပြီဆိုတော့
ในการทำสงครามหรือว่าการรบ
အဲ့ဒါ ကိုပြန်ပေါင်းလိုက် ကျွန်တော်တို့ ဟိုဒီလေနဲ့ ပစ်ခတ်တဲ့ ကြီးတဲ့နဲ့ ပြန်ပေါင်း လိုက်ဆိုရင်
ลักษณะการก่อความไม่สงบสงครามกองโจรกับชนกลุ่มน้อยเหล่านี้
3000နဲ့ 4000ကြား မှာတော့ပြေးမ လို့တော့ဘူးတောင် လဲဆိုတော့
ในพื้นที่ชนบทในป่าในเขา
အဲ့လိုလေး နဲ့ပစ်တာပို့ပြီးတော့ စိုးစိုးဝါးဖြစ် သွားတယ်လေတခါမှဟိုစားဒီ နှစ်ပေါင်း
ชนกลุ่มน้อยที่
မနလော ချက်ပြီးတဲ့ နောက်ပိုင်းမှာဒီ ဟာမျိုးမှ လာခဲ့ပဲအဲ့ရောက်ဟို
อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มาถึงวันนี้เขาเข้มแข็งมีขวัญมีกำลังใจดี
ထားခဲ့ ဒါပေမဲ့အခု နောက်ပိုင်း ပြီးခဲ့တဲ့ 3 ရက်ပဲ ရှိအောင်မယ် ကျွန်တော်တို့ပြန်ကြားတာအဲ့မှာ ထိုင်းရ တဲ့ဥစ္စာ
และสิ่งที่
အဲ့ဒီကိုပြန်
เราได้รับข้อมูล
ပါ လို့ဒီမှာဟိုမနေပါ နဲ့ပြန် အဲ့လို
มาก็คือ
စင်ကာပူ ခြေဆိုင်ပေါ့
တော့ကြား
บรรดานักศึกษาประชาชนจากในเมือง
နော် CNA သတင်းဌာနကြီး ကနေပြီးတော့ ဒီကြံစစ်တွေ အကြောင်းကိုဗီဒီယို ရုပ်တွေ နဲ့တကွထုတ် ပြန်သွား ပါတယ်။
ที่ได้รับความเดือดร้อน แล้วก็มีความขุ่นเคือง
တော်တဲ့စာတိုက်ပွဲ အကြောင်းသတင်းပို့တယ်
ในการปฏิบัติตรงนี้จำนวนหลายพันคน
နော် ဆိုတော့အခုသူ တို့နဲ့ပတ်သက်ပြီး တော့ရောကို တို့ဘက်က ဘာများပြောပြနိုင်မလဲ။
ได้เข้าป่า
ဟုတ်ကဲ့အဲ့ကိစ္စနဲ့ ပတ်သက်ပြီး တော့ကျွန်တော်တို့ အတိအကျဥစားလည်းဘယ်လိုပြောမလဲ အစီရင် ဥစား သတင်းထုတ်ပြန်တာ မရှိ
เพื่อไปฝึกอาวุธ เข้าไปรวมตัวกับกองกำลังของชนกลุ่มน้อยถือว่าเป็นการไปเพิ่ม
ဒါပေမဲ့ပြည်တွင်း လွတ်တက်မှု ဒီတိတ် နေလာ တဲ့အခါမှာ တတ်ဖြတ်တယ်တွေကပိုခဲလာတဲ့ အခါမှာ
ศักยภาพ ให้กับชนกลุ่มน้อยต่างๆ
ပြေးလာတဲ့လူတွေ ရှိမယ်ဆို တော့ကျွန်တော်တို့ ဘာမှတန်ကြား မရှိတဲ့ပုံ မှာကျွန်တော်တို့ ပြင်ဆင်မှုတွေ ရှိခဲ့တယ်လက်
ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น ขณะนี้วิธีการเดียวที่กองทัพพม่าที่ไม่ต้องนำกำลังภาคพื้นดินเข้าไปสู่วงล้อมหรือว่าไปถูกสังหาร ในพื้นที่ของชนกลุ่มน้อย ก็คือ ใช้เครื่องบิน
Ethnic armed groups have long feared attack from the air.
ไปทิ้งระเบิด ใส่กอง กำลังชนกลุ่มน้อย รวมทั้ง
Their basic weaponry is eclipsed by a professional armed force
ชุมชนที่เป็น ครอบครัว ราษฎร
with high tech from China and Russia.
ที่อยู่ตาม แนวชายแดน
And now it seems they have the ability to attack at night.
ที่ อพยพ เข้ามาในพื้นที่แม่ฮ่องสอน
And afterwards we heard gunshots.
นับพันคน
We heard that the jets would come again.
ซึ่ง บ้างก็กลับไปแล้วบ้างก็ยังตกค้างอยู่
Thailand has tightened border security in expectation of a flow of refugees from Myanmar.
แล้วก็มีแนว โน้มนะครับว่าอาจจะมี เข้ามา อีก
But as violence has flared in the cities and border areas over the past week,
ลักษณะนี้ ค่อนข้างจะยืดเยื้อ ที่โดดเด่นที่สุดก็คือกลุ่มของ KNLA นะครับก็คือกลุ่มกะเหรี่ยงติดอาวุธ ที่นำกำลังเข้าตีฐานพม่าแตกกระเจิงเผา ฐานทหารพม่า ขับไล่ทหารพม่าออกจากพื้นที่เป็นผลสำเร็จ โลกในวันนี้มันมีโทรศัพท์มือถือมีการถ่ายคลิป ออกมาให้เห็นกันจะซึ่ง ก็หาดูได้ไม่ยากนัก ในโลกโซเชียลต่างๆกลุ่มกะฉิ่นที่อยู่เหนือสุดบนสุดก็ไม่น้อยหน้าเข้าตีฐานทหารพม่า เกิดการสูญเสียไม่น้อย เรื่องของสันติภาพและความสงบ พอมาถึงวันนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่ไกลตัวไปซะแล้ว สงครามมันเกิดแล้วมันเลิกยาก โดยสรุปแล้วผมมองว่าขณะนี้มันเกิด3ประสานเกิดขึ้นนะครับ การประสานงานทั้ง3ส่วนก็คือประชาชนที่อยู่ในเมือง 1 รัฐบาลคู่ขนาน 1 แล้วก็กองกำลังที่อยู่ในพื้นที่ทั่วๆไปอีก1นี่คือ3ประสานครับ ขณะที่ทำคลิปรายงานตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าการสู้รบ นั้น ทวีความรุนแรงมากขึ้นตามลำดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของ KNU ได้ส่งกำลังเข้าโจมตีฐานทหารของเมียนมา ที่ชื่อฐานซอเลธา การปฏิบัติการครั้งนั้น ทหารพม่าถูกสังหารไปราว 40 นาย แล้วก็ขอเรียนกับท่าน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าการเข้าตีฐานทหารเมียนมานั้น มันได้ทั้งการทำลาย กำลังฝ่ายตรงข้ามและที่สำคัญที่สุดก็คืออาวุธ กระสุนยุทโธปกรณ์เครื่องมือสื่อสาร ถ้าขยันเข้าตีมีชัย ก็จะได้ สิ่งของยุทโธปกรณ์เหล่านี้ มาเพิ่มกำลังให้กับฝ่ายเราได้ตลอดเวลา ไม่ต้องไปซื้อไปหาที่ไหนนี่เป็นหลักการ การโจมตีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในการทำสงครามยาวนาน นับ10 ปีที่ผ่านมาก็คือขณะนี้ชนกลุ่มน้อย ได้ใช้จรวดยิงใส่ฐานทัพอากาศของกองทัพเมียนมา ซึ่งอยู่ที่เมืองเมทิลา ใน ทางแคว้นมะกวย ซึ่ง ทางการของเมียนมาก็ยอมรับว่ามี จรวด ยิงใส่เข้าไปในฐานทัพอากาศตรงนี้5 ลูก ก็ไม่ได้ระบุถึงความเสียหายอะไร แต่ขณะนี้ก็ต้องยอมรับว่า สงครามได้อุบัติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง รวมทั้งความหวังเรื่องที่จะมีการพูดคุยเจรจาหาทางออกโดยสันติ โดยอาศัยแนวทางที่อาเซียนได้ประชุมกันมานั้น เป็นเรื่อง เลือนลางไปทุกที ล่าสุดวันที่ 29 เมษายน เวลาประมาณ 23 นาฬิกากองกำลังกะเหรี่ยง knu นำกำลังเข้าตีทหารพม่า ที่ฐานดักวิน ต่อมาราวตี 2ของวันที่ 30 เมษายนมีเครื่องบินรบของกองทัพอากาศเมียนมาบินมาทิ้งระเบิด 2 ลูก ห่างจากบริเวณฐานประมาณ 500 เมตร ผลปรากฏว่าในคืนค่ำคืนวันนั้น ทหารกะเหรี่ยงสามารถเข้ายึดที่มั่นของทหารเมียนมาได้เป็นผลสำเร็จ ทำให้มีราษฎร กะเหรี่ยง อพยพเข้ามาในประเทศไทยที่อำเภอแม่สะเรียง 4 จุด ราว 2,000 คนเศษ กะเหรี่ยง knu คู่ต่อสู้ที่เก่าแก่และแข็งแกร่งที่สุดของกองทัพเมียนมา สามารถนำธงชาติกะเหรี่ยง ขึ้นไปปัก ประกาศชัยชนะณ ฐานที่มั่นของเมียนมาเป็นผลสำเร็จ ฝากกดไลค์และแชร์ รวมทั้ง รอติดตามในตอนต่อไป ปู่แป๊ะขอบคุณ สวัสดีครับ